สวัสดีครับ บิ๊กบอส Channel เรื่องกินเรื่องใหญ่วันนี้ ผมพามากินอาหารอร่อย ที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ซอยวัดด่านสำโรง วันนี้จะพามาชิม หมูปิ้งขวัญใจผู้ใช้แรงงานย่านนี้นะครับ ราคาชิ้นละสิบบาทเท่านั้น ราคาไม่แพง เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เอาไปกินกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เรียกเลยพี่เรียกเลย
มีส่วนไหนบ้าง
ด้านนี้เป็นลิ้นด้านนี้เป็นเนื้อเป็นมันคอแล้วเป็นไส้
ลิ้น อ๋อ มีไส้ด้วย
แล้วก็เป็นหนังแล้วก็
อันนี้เป็นหู
ใช่เป็นใบหู
กล้องอันนี้หู นี่หูน่ากินมาก ชิ้นละสิบบาท
สิบบาททุกชิ้นเลยพี่สิบบาทเลยเลือกกันเลย
สิบบาทแบบนี้หาที่ไหนได้ครับเนี่ย โอ้สุดยอดแล้ว
<laughs> กับข้าวกับแก้ม เรียกกันไป
เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับพี่
บ่ายสองครับ บ่ายสองออกมาต้องถึงนี่แล้วบ่ายสอง
บ่ายสองอ๋อบ่ายสองนี่คือ
ต้องอยู่ที่นี่แล้วตั้งร้าน
ตั้งตั้งร้านละ อ๋อ
ออกจากห้องมาก็บ่ายโมงครึ่ง
อืม
มาถึงก็บ่ายสองพอดี
ผมเอาสองอันนี้ครับ
ช้านิดหน่อยเลยนิดหน่อย
ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
เรียก ข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวห่อห้าบาทนะพี่นะ
ครับผม ข้าวเหนียวห้าบาทหมูชิ้นละสิบบาทครับ ร้อนๆเลย
ร้อนทุกชิ้น
พิกัดของร้านก็อยู่ตรง ตรงรั้วของบริษัทลีโก้นะครับลีโก้อยู่ช่วงประมาณซอยยี่สิบแปด ของซอยวัดด่านสำโรงนะครับสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบสาม เดี๋ยวเราตามมาชิมกันเลยดีกว่า ที่ราดน้ำจิ้มหน่อย
ราดเลยเนาะพี่เนาะ
ราดเลยครับราดน้ำจิ้ม เดี๋ยวชิมเลยวันนี้
ใส่ถุงเลย
แต่ละวันนี่คือพี่ต้องเตรียมร้านตั้งแต่ กี่โมงบ้างครับเนี่ยแต่ละวัน
ไป ก็ทำหมูก็ แฟนเป็นคนทำเนาะทำสไลด์เป็นชิ้น เราก็ รอออกขายอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าวันทำเราก็ช่วย
ก็แบ่งแผนกแยกแยกหน้าที่กันไป
ชอบ มัดน้ำจิ้มมั่งอะไรมั่ง <laughs> แล้วก็นึ่งข้าว
อ๋อ
แล้วได้เวลาก็ออกมา
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวลืม
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท พี่งั้นได้เงินผมมาเยอะละ
สี่สิบห้าสิบห้า ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาชิมกันเลยครับว่า รสชาติเป็นไง อร่อยมากครับ รสชาติดี เนื้อแบบ สดแล้วก็กรอบมากครับ มันต้องกินอย่างนี้ มันถึงได้ลม ผมก็มากินตรงนี้ประจำ
น้ำ น้ำจิ้มสามรส เปรี้ยวเผ็ดหวาน
ที่บ้านอยู่ที่ไหนครับพี่
ผมเป็นคนนครราชสีมาครับ แต่ก็มา
อืม
หาขายของอยู่ <laughs> ซอยวัดด่านเราได้
ได้กี่ปีแล้วครับพี่
หลายปีแล้วครับ เป็นสิบ
ช่วงโควิดพี่มีผลกระทบยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ แรกๆก็ อืดหน่อย
ผมเห็นพี่หยุดไปช่วงหนึ่ง
ครับก็หยุดหยุด
นานเป็นเดือนเหมือนกันนะ
หยุด หยุดเดือนหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงแรกๆอะหยุด มารอบสองก็ออกขายทุกวันได้เท่าไหร่ก็ช่างมันคิดอย่างนี้ไงก็ออกทุกวัน
อืม
ต้องส่งรถไถ
วันหนึ่งนี่พี่ ขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
<laughs> ยอด
เผื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาแบบไม่มีอาชีพตกงานอะไรเงี้ย
ครับครับ ยอดขายก็อยู่ประมาณ สามพันสองสามพันสี่สุดแล้วแต่บางวันบางวันหมดก็จะอยู่ประมาณสามสามพันห้าสามพันสี่ประมาณนี้ทุกวัน ถ้าไม่หมดก็จะอยู่ประมาณสามพัน
วันหนึ่งใช้หมูประมาณกี่กิโลครับพี่
ตกวันหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สามสิบโลได้นะครับก็เยอะอยู่ใช้เยอะอยู่แต่เราไม่เคยมัน
แต่พี่ขายถูกมากนะ
เรา <laughs> เราไม่ได้ขายเป็นกิโลอะเราขายเป็นชิ้นเนาะ
ชิ้นละ ชิ้นละสิบบาทนี่ถือว่าชิ้นใหญ่มากครับ
<laughs> เราขายเป็นชิ้นมันก็จะ เราก็ไม่รู้น้ำหนักเนาะบางชิ้นก็เล็กบางชิ้นก็บางบางชิ้นก็หนา
เนี่ยครับ
สุดแล้วแต่
น่ากินมาก สำหรับ ใครที่หากับแก้ม ได้เลยครับ
กับแก้มกับข้าว
ร้อยหนึ่งในถุงเบลเลอร์เลย กับข้าวเนี่ยมีเงินสิบห้าบาทนี่อิ่ม ใช้ได้เลย
พวกพี่วินเนี่ยเขาจะซื้อสองชิ้นกับข้าวเหนียวห่อหนึ่งสองห่ออะไรเงี้ย
ใช่รปภที่คอนโดผมเนี่ย
เออใช่
ประจำเลย
ถ้าครับครับ หมูสามชิ้นข้าวเหนียวสองห่อ สี่สิบบาท อิ่มแล้ว บางคนก็เอาสองชิ้นข้าวเหนียวสองห่อเงี้ย โอเคแล้ว ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะกำลังซื้อมันถอยอ่ะ ถ้ากำลังซื้อดีๆนี่โอ้ได้เยอะ
ยังไงก็ ขอให้พี่ขายดีครับ
ครับผมครับครับ
ถือว่าพี่ถือเป็นขวัญใจของ ผู้ใช้แรงงานย่านนี้เลยครับ
ใน <laughs>
ยังไงมาอุดหนุนกันได้นะครับ
ครับครับ
ที่ ซอยวัดด่านสำโรงครับสุขุมวิทร้อยสิบสาม อยู่หน้า โรงงานเลโก้นะครับ หนังหมูอร่อยมาก แล้ว มาติดตามกันอีกทีนะครับว่า อี พี ต่อไปผมจะพาไปชิมอะไรรับรองว่ามันอร่อยแล้วก็ เป็นขวัญใจผู้ใช้แรงงานแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ